เราสามยายวันนี้มาร่วมงาน
โอ้วันนี้ก็คือมางานพิเศษเลย
อะไรอ่ะ
คุณยายสองคนเนาะวันนี้ตั้งใจนะ เริ่มแรกคือได้ความสุข
ใช่
ได้เพื่อน
อืม
แล้วก็ได้ตังค์
อืม
มีวิธีคิดไปสร้างอาชีพต่อ
อืม
นะคะ แล้วใครที่ยังมีพลังมีฝันอีกก็อาจจะไปถึงปริญญา
อืม
เนาะเออนั่นแหละ คิดว่าโอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะ
อ่าโอเคอ่า
จริงๆแล้วคนที่สูงวัยอะนะคะน่าจะ เรียนเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างให้กับบุตรหลาน เอาปริญญามาอวดหลานไง
อืม เออถ้าเกิดวัยปูนเราเนี่ย
อ่า
เออหยุดนะคะอันนี้ก็อยากเรียนเหมือนกันนะถึงแม้เราจะสูงวัยนะอ่าถึงแม้เราจะแก่นะ
เรียนได้ไหม อ่า อ่า อืม
อ่าแต่เราอยากเรียนแล้วทางท่านมีโครงการดีๆอะไรอีกถ้ามีคนอยากจะเรียน
คือคือถ้าอยากเรียนได้เรียนเลย
อ๋อ
อ่าแต่
อ๋อ
มันยังไง
นี้ถามว่า
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ง่ายเลยคือหลายคนก็บอกว่าแหมอาจารย์ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
อ่า
เออใช่ใช่
เออตอนนี้ยังไม่มีตังค์คือที่ที่เราจัดงานงานเนี้ยเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือหาตังค์ก่อน
อ่า อื
หลายท่านก็บอกว่าอ๋อพอฉันมีตังค์แล้วค่อยไปเรียนสิไม่ต้องคือมันเรียน
ม อืม
อืม
ฟรีได้นะ
อืม
อืม
เรียนฟรีได้ก็คือว่าเอ้าแล้วเรียนยังไงอ่ะ
เออ
เช้าก็ต้องทำกับข้าวให้หลานไปส่งโรงเรียนไม่มีเวลาเย็นไปรับมันกลับเอ้า
เออ เออ
ต้องต้องไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมั่งไปขับไอ้แท็กซี่มั่งก็มีอะไรเงี้ยแล้วจะเรียนยังไงก็
อืมใช่ค่ะ
อืม
คือเรียนเล็กๆเรียนที่เราพร้อมเรียนผ่านมือถือนี่แหละเรียนฟรีเขาเรียกว่าหลักสูตร
อืม
Smart Aging
อ๋
อ๋
อ่า Smart
อ Smart
อ
Aging
Aging
หลายคนก็บอกแหมแค่ภาษาอังกฤษก็หงายผึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะหงายแล้วอืม
อ่า
<laughs> เออ
ยายวิก็หงายแล้วอ่ะ
เออเอออ่ะอ่ะยายบุตร smart แปลว่าอะไร
smart แปลว่าสามารถ
สามารถ
แปลว่ามีความสามารถแล้ว
อ่า
มีความเท่อยู่ในตัวมีภูมิปัญญามีสติปัญญาเออ
อ่า อืม อ่า อ่าแล้ว Smart Aging เนี่ย
นั่นแหละ
aging แปลว่าเหมือนเหมือนจะแก่แต่ไม่แก่
อื
อ่า
เออนะ
มแบบพวกเราใช่ไหม
ใช่
แบบพวกเรา
ใช่มันเหมือนจะแก่แต่ไม่แก่เหมือนพวกเราเลย
เพราะนั้นก็เลยมีมีมีความสามารถอ่า
อ่า
ตอนนั้นไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเรียนฟรีค่ะ
ค่ะ
เรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆแล้วนี่หลายคนบอกเรียนไปทำไมอ่ะ
เออ
อ่าก็คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยเรียนเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องนั้น
เออ
อย่างยายวิเนี่ยอยากจะขายสร้อยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นี่
อ่า
อืม
นี่นี่นี่เนี่ยอ่า
เอออยากจะขายทำยังไงอยากเรียน TikTok เรียนนู่นเรียนนี่เรียนนี่เลยเรียนฟรีเรียนไปเลยแต่แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนคือเรียนแล้วก็ทิ้งไปเนาะสมัยใหม่นี่คือเรียนแล้วสะสมสะสมในธนาคารหน่วยกิตได้
อืม อ๋อ
สะสมแต้ม
เออคือคือสมัยก่อนเราจะรู้ว่ามีแค่ธนาคาร
อ่าค่ะ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันมีธนาคารรับฝากหน่วยกิต
อ๋อ
รับฝากผลผลการเรียน
หน่วยกิตนี่มันอะไรนะ
อย่างนี้ ก็คือเราเรียนอะไรไปเนี่ยทางมหาลัยเนี่ยเขาเรียกว่าหน่วยกิตก็คะแนนสะสมคะแนนไว้สะสมคะแนนไว้
อ๋อ อ่า
ถ้าครบ ยี่สิบ วิชาเมื่อไหร่ได้ปริญญาเลย
โอ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะว่าเอ่อแรกๆเนี่ยเรียนฟรีที่เป็นหลักสูตรสั้นๆ
้
แล้วสะสมไว้สะสมไว้
อืม อืม
พอเราจะเอาจริงเรารู้สึกว่าเราไปได้
อ่า
เราก็เริ่มจ่ายเงิน แต่เขาบอกนะคะว่ามหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธเนี่ยเป็นมหาลัยที่ค่าเรียนเนี่ยถูกที่สุด
อ๋อ
แล้วก็อยู่ไหนก็เรียนได้
อืม อืม
อายุอย่างเราก็เรียนได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นและที่สำคัญคือมีพี่เลี้ยงอย่างเรา
อืม อืม อ่า
อืม
อ่านั่นแหละค่ะ
พี่เลี้ยงเหมือนเราด้วยกันนะคะ
อ่า
เราก็ยังเรียนอยู่นะคะอ่า
ค่ะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นความสุขมันก็เกิดคือตังก็มี
อ๋อ
อืม
ตลาดก็มี
อ่า
เพื่อนก็มี
อ่า
หน้าตาดีอีกต่างหาก
อ่า
เออนะเปรี้ยวบ้าง
ยิ่งเรียนยิ่งหน้าตา
ชอบมาก
เออยิ่งเรียนยิ่งหน้าตาดี
ดี ยิ่งเรียนยิ่งดูแก่น้อยลงนะคะอายุเหมือนน้อยลงเลยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ยายแล้วนะคะ
อ่า อ่าใช่ ใช
เกษีย่ณมาก็หลายปี นี่ยายนี่ก็จะเกษียณอยู่แล้ว
อ่า
ดูหน้าสิ
อ่า
นี่ก็เกษียณแล้ว เนี่ยเพราะเรียนกับมสทนี่แหละ
อ่า
เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
อ่าค่ะ
เนี่ยเออ
ค่ะนี่ครูบุตรนี่สอนภาษาอังกฤษ
อ่า
ก็สอนฟรีครูวินี่สอนความสุข
อ่า อ่า
ใครอยากจะโยคะยืดเส้นยืดหงายครูวินะ
อ่า อ่า
จะนั่งสมาธิเข่าเข่าไม่ยืดครูวิ
อ่า
เอ่อใครมาชกหน้าเราครูวิก็สอนต่อยมวยได้ด้วย
อ่า ชกได้ด้วย
อ่า
เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าสุขภาวะ
อ่า
อ๋อ
ในสุขภาวะนี่เรามีหลักสูตรอีก
อ่า
อ่าหลักสูตรสุขภาวะกายสุขใจสุขพฤติกรรมสุขกระเป๋าเงินสุขสุขทุกอย่างเลย
อ่า
เรียนสะสมไว้ก็สะสมเป็นปริญญาได้ มีที่ไหนอะมีความสุขด้วยได้ตังค์ด้วยได้เพื่อนด้วยได้ซ่าด้วยได้แซบด้วย
อ๋อ เออ
ได้ซ่าได้
strong
แซ่บ
strong strong
และเอ อและได้ปริญญา
ได้ปริญญานะ
เออมีที่ไหน
เรียนจบ
เออ
โอเค
เดินเชิดหน้าเลย
เออ
เออ
ว่าเรา
อวด อวดทุกคนใช
สามารถอวดลูกหลานได้อ่
เอ
่
า
อเออโอเค
อย่าคิดนะอ่า
อืม และสำคัญนะคะอีกอันหนึ่งนะ
อ่า
ก็คือไอ้ไอ้ที่เราเรียนฟรีอ่ะหมายความว่าเหมือน warm up
ใช่ ใช่
warm up ว่าเออคุณมั่นใจแล้วนะ
อืม
ค่อยไปลงทะเบียนเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมัน
อ๋อ
ใช่
เป็นหลักสูตร
มันสร้างความมั่น
อ่า
มั่นใจอ่ะ
มันออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วบางใช่ออนไลน์ก็ได้
อ่า
onsite on ground on air มีหมดเลย
อ๋อได้หมดเลยได้ออนหมดเลยทุกออน
อ่าแต่นี้มันมีอันนึงก็คือว่าบางหลักสูตรนะอย่างเช่นหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ย
เออเออ
ก็คือว่านอกจากจะได้ทุกอย่างแล้วคือพอเรียนจบปุ๊บเอาข้างบ้านเรียกไปดูแลผู้สูงอายุได้ตังค์แล้ว
อ่า อ่า
เออก็จะมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่เขามารับรองเราอีกเผื่อเราจะไปสูงขึ้นบางคนบอกโอ้ยฉันผ่านมาแล้วสิบแปด
อ๋อ
อื
ชั่วโมงอ้าวก็
อ๋อ
ม
ต่อไปเจ็ดสิบชั่วโมงต่อไปสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมง
อ่า
อ้าวมีอีล่าข้างๆบ้านเนี่ยอยากเรียนอ้าว
อืม
อ่า
อืม
ก็เรียนไปเป็น Nurse Aid เอ็นเอเงี้ยก็ไป
อืมอืมอืม
อีล่าก็เรียนได้ละอ่อนก็เรียนได้เนาะ
ต่อได้ อ่าได้หมดเลยอย่าง
อื
<laughs>
นี้นะคะอีล่าแปลว่าอะไรยาย
ม อินเด็ก
แต่ว่ายังเด็ก
แปลว่าเด็ก
อีล่าไปยังอันนี้ละอ่อน
อีล่านี่ไง
อันนี้ละอ่อน
แล้ว
งั้นอีล่านี่ก็เรียนได้สิ
เรียนได้หมดเลย
อันนี้ อันนี้ละมุนซอฟต์พาวเวอร์นี่เจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์มาเองเลยนะคะหลักสูตรนี้สิบอกให้
นะ อ่า
สวัสดีเจ้าตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดลำปางอยู่ที่ศูนย์พัฒนาผู้สูงวัยพัฒนาอาชีพนะเจ้า เขาก็จะพากันมาดู กาด ผู้สูงวัย สตรองทั้งใจสตรองทั้งอาชีพสตรองทั้งภูมิปัญญาเจ้าบ่ได้สูงแค่วัยเนอะสูงทุกอย่างดูฝีมือฝีมือกัน
ไส้อั่วนี่ทำจากอะไรบ้างคะ
มีหมูสับนะครับ
หมูสับ
สับแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรมีพริก
เครื่องเทศทั้งหลาย
เครื่องเทศทั้งหลายมีผักชีต้นหอม
อืม
ตะไคร้
ค่ะ
ข่า
กะปิ
กะปิมีหมด
อืม อืมอืม
เดี๋ยว
อืม
ค่อย
อืม
อ๋ออันนี้ก็ใช้
อื
เนาะ
ซึมซับ
เอา
ม
ซึมซับ
มาสิ
โอ
เอาละ
้ อร่อยมากลำแต่แต่เจ้า แหนมจิ้นส้มใบตองค่ะ
บ้านห้องกอก บ้านห้องกอกอำเภอเมืองนะเจ้า
เราเราใช้หมูสดๆเลยค่ะ
อ๋อแตกต่างจากที่อื่นคือใช้หมูสดใช้อุปกรณ์สด
แล้วก็เราจะมีห่อใบตองเนี่ยห่อใบตองนะคะ บางเจ้าก็จะเป็นพลาสติก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ของเราใบตองจะมีความหอมและเป็นความหอมใบตองและเป็นเอกลักษณ์
ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มจักสาน เรียกชื่อว่าโรงเรียนผู้สูงอายุแม่อุ้ยป่ออุ้ยอยู่อำเภอวังเหนือนะเจ้าอ่ากลุ่มจักสานนี่
นี่ค่ะดูค่ะสวยงามมากเลยอ่ะ
อ่า
ทำจาก
เขาเรียกสายอะไรอ่ะที่เราซื้อผมหนูก็ไม่เข้าใจ
เอ่อ เอ่อที่ที่เขาทิ้งใช่ไหม
เอาล่ะ
ค่ะค่ะใช่
ที่เขาทิ้งแล้วอ่ะนำมาทำเป็นจักสานทำมามาเป็น
อ่าเอารีไซเคิลได้ด้วยนะคะนี่โรงเรียน
แล้วทนมากเลยอ่ะเคยเคยมีใช้ค่ะ
ค่ะโคเซียของฟ้าเจ้าหงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ บ้านหนองนาว
บ้านหนองนาว
หนองนาว
ตำบลแจ้ห่มอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
โอ้มีผ้าคลุมไหล่มีเสื้อทัก ผู้สูงอายุทำก่อนเจ้า
อืม
ผู้สูงอายุเป็นคนทำอ๋อ เอาละมาอีดาบอยู่ไกลๆเด้อทำไมต้องมีรูคะ
เพราะใช้ใบพลวนรถไถค่ะมาทำ แล้ว
อ๋อ
เราก็
อ๋อไอซีมันเหมือนรีไซเคิลก่อ
ใช่
เอาใบบัวรถไถมาแล้วก็เอามาทำเป็นอีดาบ
คุณสมบัติของเขาแต่ละอันเนี่ยจะไม่ไม่เหมือนกันลองเล่าสิคะอันนี้คือมีประโยชน์ยังไง
อันนี้เรียกทรัพย์เป็นเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมอันนี้
สีม่วงเนี่ยเนาะเรียกทรัพย์
เครื่องรางของขลังแก้วขุนเหล็ก
โอ้
แก้วขนเหล็ก
เอาละ เงินทองไหลมาเทมา
อืม เอ่อมันมีที่นี่ที่เดียวที่มาจากลาวา นะคะจริงๆแล้วมันคือหินคอร์ส หินคอร์สจะมันมีหลายที่แหละแต่ว่าตรงนี้มันพิเศษที่สุดก็คือมันมีลาวาไหลมาเมื่อ เมื่อหลาย ร้อยปีมาก่อนแต่ว่านักธรณีวิทยานี่จะประมาณประเมินไม่ได้อะ รู้แต่ว่ามันมากกว่าสองร้อยปี